พี่ผมไม่เข้าใจอ่ะ เขาก็ด่าพี่ตั้งเยอะตั้งแยะนะเว้ย ผมอ่ะเข้าข้างพี่ตลอดเว้ยทำไมทำไมวะทำไมพี่ต้องว่าผมคนเดียววะ ผมเศร้านะเว้ยพี่ ที่คลิปคลิปล่าสุดที่พี่ผ่านมา ผมไม่เข้าใจพี่ด่าผมอยู่คนเดียวเลยอะทำไมวะแบบ ผมก็ไม่ได้ด่าพี่นะเว้ย
พ่อเป็นทนายความ
น่ะที่พี่บอกพ่อเป็นทนายความพ่อเป็นทนายความจริงๆพี่ แต่แบบเออไม่เข้าใจทำไมพี่แบบขึ้นอะไรขนาดนั้นน่ะ
ใจเย็นเว้ย ใจเย็นใจเย็น ธรรมดา เขาเป็นพวกไม่มีหัวจิตหัวใจพวกใจดำ
ไม่เว้ยป๊อปมึงเข้าใจกูว่าไอ้เหี้ย
เออกูเข้าใจ
ทำไมเขาต้องด่ากูวะกูก็ไม่ได้ทำอะไรให้เขาเยอะแยะนะเว้ย
ก็เขาคิดมากที่มึงไปล้อเลียนเขาอะดิ เก่งห้องเป็นทนายความด้วย
ไม่รู้อ่ะ
ทางนู้นเขาไม่ยอมเขาเอาเรื่อง
ไม่แล้วพี่พี่พาใครอ่ะเพื่อนอีกคนนะผมไม่รู้จักไง แล้วพี่ให้เขามาด่าผมทำไมวะ
เออนะคนเหมือนกันกฎหมายมีคุกไม่ได้มีไว้ขังหมาเว้ย แล้วก็ดำเนินตามคดี
กูไงกูไงกูไงหมาไงเขาอยากให้กูโดนขังไง พอยังวะ
อืมพอละ
ก็แค่นี้
เออ
ไม่ได้รู้สึกผิดหรอกพี่
เอาเปิดเสียงให้น้อง
ผมแกล้งผมแกล้ง
พ่อเจ้า